แฟนคือคนที่รับความ toxic ของเราเยอะที่สุดเราคิดว่าเขาจะไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
มึงเป็นคนเดียวที่เข้าใจกูมึงไม่เข้าใจกูได้ไงวะ
รู้ตัวมันพังแล้วไงเขายังบอกเลยนุแม่งเศร้าเกินไปวะแล้วแม่งหลุดคำประโยคอย่างเหี้ยออกไปแบบทำไมอ่ะความสุขส่วนตัวคำพูดคำนี้โคตรเหี้ยเลยมึง
ทุกคนแม่งมีเรื่องเครียดในชีวิตตัวเองอยู่แล้วเว้ย
วันไหนที่กูหายไปจากพวกมึงก็อันนั้นแหละ
แม่งเป็นกระเทย toxic ไอ้เหี้ย
แม่งถีบกูแล้วตบกูอ่ะจนผู้กำกับมาถามกูอ่ะโอเคไหมหนู
คิดว่าผมปล่อยทั้งพลังบวกกับลบ
ให้พลังลบกับคนสนิทให้พลังบวกกับคนที่ไม่สนิท
ปล่อยพลังงานบวกมากกว่า
พลังลบนี่คนรอบตัวรับไปเต็มๆพลังบวกนี่มอบให้กับชาวบ้านที่ไม่ค่อยสนิทด้วยเพื่อสร้างภาพว่าผมเนี่ยเป็นคน friendly จิตแจ่มใสเพื่อนกันมันก็มีให้พลังดีอ่ะแต่ว่าบางทีพลังลบมันออกมาไม่รู้ไง
กูต้องบอกว่ากูเป็นตัวพลังลบเลยขี้บ่นเพื่อนปากจัดอะอยู่ด้วยกันห้องน้ำไม่ล้างไงก็บ่นแล้วปกติแต่กูมันบ่นเกินนะมึงอันนี้คือหนึ่งละแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกูชอบดราม่ากับเพื่อนอะเฮียชีวิตกูแม่งแย่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยพูดกับเพื่อน
จริงๆอะเราไม่รู้หรอกเพราะความชินจริงๆกูไม่ได้สังเกตว่าแบบมึงแม่งจะแบบรับอารมณ์กูแค่ไหนอะไอ้มันเงี้ยอยู่หลังกล้องเงี้ยจริงกูก็ไม่รู้กูลบอะไรใส่มันเปล่า
ผมจะเป็น drop point ของเพื่อนที่ negative เหมือนปั๊มอะเวลาคนขับรถ
แวะฉี่อะ
แวะฉี่แวะเยี่ยว กูรับ toxic ได้ แต่กูไม่แปลง toxic นั้นเป็น toxic กลับ แต่จะแปลง toxic นั้นเป็น energy บวก แต่ก็จะคล้ายๆโดที่ว่าสุดท้ายแล้วอะความ toxic ของกูอะมันจะออกมาเลยไม่รู้ตัว แต่ความ toxic ของกูอะมันจะมีคนเดียวที่เห็นก็คือแฟน
หนักสุดคือพ่อแม่กับแฟนเราจะเป็นคนที่รับความ toxic ของเราเยอะกว่าเพื่อนอีก
แฟนคือคนที่รับความ toxic ของเราเยอะที่สุดเราคิดว่าเขาจะไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราลืมคิดตรงนั้นด้วยแหละเพราะว่าครั้งแรกเขาก็รับเราได้เนี่ย
มึงเป็นคนเดียวที่เข้าใจกูมึงไม่เข้าใจกูได้ไงวะแล้วมึงรู้ตัวเองหรือว่าเขาบอก
รู้ตัวมันพังแล้วไงเขายังบอกเลยนุแม่งเศร้าเกินไปวะบอกเราอยู่กับนุไม่ไหวนุเศร้าเกินไปกับพ่อแม่เป็นตอนวัยรุ่นชอบเสียงดังกับพ่อแม่ว่าทุกคนน่าจะเป็นอะ
พ่อแม่เราเพิ่งมารู้สึกตอนโตว่าแบบทำไมกูต้องคุยเสียงดังกับพ่อแม่ตลอดแม่งชินจนแบบว่าเอ้ยแบบอย่ามายุ่งโตไม่ชอบให้พ่อแม่มายุ่งอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันหลุดคำประโยคอย่างเหี้ยออกไปแบบทำไมอ่ะความสุขส่วนตัวคำพูดคำเนี้ยโคตรเหี้ยเลยมึง
ถ้ากูมีลูกสักคนแล้วลูกกูอย่างเงี้ยแล้วกูได้แค่เฝ้ามองไอ้เหี้ย ที่กู toxic เพราะกูไม่รู้ไงการรู้คือการตื่นรู้แล้วว่ากูจะไม่ทำสิ่งนี้
หลังๆมากูจะไม่ค่อย toxic ใส่ใครเท่าไหร่เพราะว่าวันไหนที่กูรู้สึกว่ากูไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่าแบบเนี่ยแต่กูทักไปกูก็ไปบ่นชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนแม่งมีเรื่องเครียดในชีวิตตัวเองอยู่แล้วเว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่แม่งรวยแค่ไหนก็เลยไม่เอาสิ่งนั้นไปเพิ่มให้ทุกคนดีกว่า ถ้าเพิ่มไปก็ไอ้เหี้ยเรื่องเครียดอยู่แล้วก็จะไปบวกเรื่องเครียดไปอีก
วันไหนที่กูหายไปจากพวกมึงก็อันนั้นแหละคือการแก้ปัญหาของกูแหละ
คิดว่าแบบนี้คือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วไหม
ไม่ดีที่สุดแต่กูทำไม่ได้กูไม่อยากให้ใครต้องมารู้สึกแย่กับกูอีก
แล้วคิดว่ามีวิธีอื่นไหม
กูขอโทษเขาพิมพ์เยอะไปแล้วแบบเอ้ยขอโทษว่ะ
เป็นคนรู้ตัวเร็วสำนึกแบบ real time
เดี๋ยว กูเป็นคนคิดมากไงเก็บไปคิดทั้งวันทั้งคืนด้วยแล้วแบบกูชอบชดเชยอะไรเงี้ยอย่างมึงอย่างเงี้ยสมมติว่ากูรู้สึกว่ากู toxic ใส่มึงไม่ดีเนี่ยกูเงียบไปกูจะทักมาคุยเล่นกับมึง
ก็จะไปนึกเอง
นึกเองคนเดียวใช่สำนึกผิดตัวเองแล้วรู้สึกเจ็บใจ
อีกวิธี
มันทำร้ายตัวเองนิดนึงมันทำร้ายตัวเองแหละ
กูจะระบายด้วยการเล่นเกมหรือว่าระบายด้วยการที่กูแบบเจอเพื่อนแล้วกูพ่นคำพูดที่ส้นตีนออกมาด่าให้มันเป็นเรื่องตลกแค่กูอยากพ่นที่อะไรออกไปอ่ะแต่กูไม่ได้ปล่อยเป็นพลังงานลบไงแต่กูไม่รู้ว่ากูลบใส่พวกมึงหรือเปล่านะแต่กูคิดว่าที่กูปล่อยออกไปอ่ะไม่ใช่มลพิษนั่นคือการระบายของกูหรือไม่ถ้าแบบมันหนักมากๆก็จะกลายเป็นเงียบ
กูเจอบางคนแม่งลบตั้งแต่แม่งยังไม่รู้จักกูพวกเหี้ยนี่มลพิษ
ส่วนวิภัยสังคม
ไอ้เหี้ยนั่นมันคือใครวะ
แม่งเป็นกระเทย toxic ไอ้เหี้ยกระเทยดีกูเจอเยอะไม่ค่อยเจอกระเทย toxic เพราะว่ากระเทยเนี่ยสังคมเนี่ยสร้างเงื่อนไขให้เขาอยู่แล้วคือถ้าไม่สวยเหมือนผู้หญิงก็ต้องแบบฮา
ใช่ใช่ฮะเก่งฉลาดอะไรว่าไป
ใช่ไหม ไอสัตว์นี่งอกมาใหม่กระเทยแบบหัวเสียกระเทยแบบ toxic ตอบที่อะไรแบบเวียงเวียงแล้วทำไมไม่อย่างอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่สวนด้วยเลยอะพยายาม
กูเพิ่งรู้จักแล้วกูพยายามค้นหาว่าเขาไปเจออะไรมาไม่ดีแน่เลยนี่มันต้องดีใส่อย่างนี้ไปก่อน
อ๋อ ไอ้ยังมึงตอแหลปะเนี่ย
ไม่เราคิดถึงคนอื่นไงเขาต้องหัวเสียกับอะไรสักอย่าง
เขาจะเครียดมาเมื่อเช้าอาจจะโดนแฟนทะเลาะกันมา
เขาอาจจะเครียดมา นะ 3 วันติดอีสัตว์เป็นเหมือนเดิมอีสัตว์นรกเนี่ย ก็คือเหมือนเดิมแล้วกูรู้สึกว่าไม่ใช่ละกูเลยไปฟ้องชาวบ้านใกล้ตัวเขาก็รู้กันหมดแล้วเขาก็บอกทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยมลพิษที่มันลอยอยู่ตรงเนี้ยแล้วแม่งไปไหนไม่ได้อะกูไม่รู้จะจัดการยังไง
กูไม่ค่อยเจออะไรแป๊บนึงนะมันจะมีอยู่แป๊บนึงอ๋อคน toxic ที่กูเคยเจอคนที่ทำงานนานแล้วมันชอบด่ากูชอบกดกูอะ
ที่กอง
พูดได้ไหมเนี่ย
ได้โอ้โหคนในกองเยอะแยะ
มัน แม่งถีบกูแล้วตบกูอะจนผู้กำกับมาถามกูอะโอเคไหมหนู <laughs> มันน่าอายคนทั้งกองนะมองมึงอะมึงทำเหี้ยอะไร
ไอ้ที่นั่นเป็นใครวะไอ้สัตว์
แล้วตอนนี้มึงรู้จักยังภาณุ ช็อคเกอร์บอยอ่ะ
ซ็อกเกอร์บอยอ่ะรู้จักป่ะ
พูดทำเหี้ยอะไร เคยเจอว่าคนพลังงานลบให้มึงเนี่ย
มันก็จะมีพวกแบบขี้อวดขี้โม้แล้วก็พวกที่แบบไม่ได้ทำอย่างที่พูดเห็นแก่ตัวกูจะเกลียดพวกแบบคนเห็นแก่ตัวอันดับหนึ่งเลยซึ่งกูจะหยีเลย
จะเจอนี่กับกระเป๋ารถเมล์อะไรเงี้ยกระเป๋ารถเมล์นี่อาชีพ toxic อยู่แล้ว <laughs> กูก็ไม่รู้เขาเจออะไรมากูเห็นใจเขาเพราะว่าไอ้เหี้ยเจอคนเป็นร้อยอยู่แล้วคนแปลกๆมันเยอะเขาคงเจอคนอะไรอย่างนั้นมาเหวี่ยงเขาก็เข้าใจอาชีพกระเป๋ารถเมล์ครับ
ทั้งวันอะ พูดทำไมเดี๋ยวพูดเกี่ยวกับไม่ทำไม อยู่ดีก็ มึงทำไมกับกระเป๋ารถเมล์
ไม่กูพูดถึงความ toxic โดยธรรมชาติเนี่ย
อ๋อเรือชีพแล้วก็อย่างที่เราเจอคนแบบคนที่ชอบเหวี่ยงเสือกเป็นคนที่เราต้องทำงานด้วยแล้วแบบกูต้องคอยทำงานจากเขาอะมันรู้สึกแบบไอ้เชี่ยมันเหนื่อยจังวะ
เข้าใจเลย กูจะไม่ toxic
ไอ้เชี่ยสุดยอดเลยวะ
กูจะบรรจง
มันชม
กูจะ
มันชมเหี้ยอะไรวะ
บรรจงเล่นแม่ง แบบเฮีย10 คน toxic คนหนึ่งแล้วแบบไม่กล้าไล่อย่างเงี้ยทำไงวะ
กูเป็นคนเลี่ยงได้แล้วกูจะไม่เอามาใส่ใจอ่ะกูก็แค่แบบช่างแม่งมันมีเรื่องดีๆในรอบตัวกูเยอะที่กูปรับเปลี่ยนอย่างนี้ได้เพราะกูอยู่ในสังคมที่แบบคนแม่งมีปัญหาครอบครัว toxic นู่นนี่นั่นพ่นคำหยาบนินทาคนอื่น
เออว่ะหรือที่เขาบอกว่าต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้คือการอยู่กับคน toxic ให้ได้เพราะมันไม่มีวันสลายตัวพวกเหี้ยนี้
ยังไงมึงก็ต้องเจอคนแบบอย่างเงี้ยสุดท้ายแค่มึงต้องปรับตัวอยู่กับเขาให้ได้อะทุกคนมันมีหลายประเภทใช่ป่ะมันแค่เป็นประเภทที่มึงไม่ชอบไม่ใช่ว่าแม่งอะอยู่ในสังคมไม่ได้มันจะมีประเภทของมันเองที่มันชอบกันเองอะมันก็มี
โอเคกูเจอทางออกละกู toxic ใส่แม่งแล้วถ้ามันรับไม่ได้แสดงว่ามันอ่อนแอ
เฮ้ยไม่ถูก
ทำไมอ่ะสังคมไม่ได้บีบให้เราเป็นงี้หรอ
โจ๊กเกอร์มาเนี่ย
โจ๊กเกอร์เลย คุณไม่สนใจหรอกว่าผมผ่านอะไรมาคุณมาตัดสินผมในวันนี้เท่านั้นเอง
Why you so ที่เราต้องทำยังไงวะสรุป
วันนี้ ก็ toxic ใส่ชาวบ้านเขา win-win
ก็คือเอาตัวเองมีความสุขไว้ก่อนนี้เหรอ
ก็เราทำลายมลพิษนั้นไม่ได้อะ
ก็ปรับตัวให้อยู่ได้
ถูกต้องครับสังคมไทยบอกให้ทุกคนเป็นโจ๊กเกอร์ครับ
แขวนลูก ขอร้องเถอะคนที่แบบชอบไปจึ๊ดชาวบ้านอะเลิกเถอะอยู่กันแบบว่าเฮฮาก็ดีกว่า
หรือว่าสังเกตตัวเองให้ดีบางทีคุณอาจจะไม่ใช่เป็นนิสัยอาจจะเป็นโรค
โอ้ย
เอาใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเพราะกูชอบบอกให้นุไปปรึกษาจิตแพทย์บ่อยๆ
อย่างของกูนะมีหลังเกินเป็น
สมองเหรอ
สารนี่โจ๊กเกอร์
คิดว่าทุกคนอ่ะควรเอาสิ่งที่ negative รับไว้แล้วก็ระบายออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่ negative
ยาก
แต่มันยากก็แล้วแต่ไงแต่กูแค่รู้สึกว่ากูแค่ไม่อยาก
ยาก
negative ใส่ใคร
ไอ้ที่กูว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะมีความรู้สึกอาจจะเหมือนมึงและเหมือนไอโดเยอะอยู่
เยอะเยอะ
เยอะ
แล้วก็มีคนอย่างสองประเภทนี้เยอะ
เยอะ